ถึงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ย แหมเชื่องช้าจริงอะเรือลำเนี้ย ตอบเลยป้ายด้วยนะ ไม่บอกว่ามันจอดพอดีนี่ว่ะ นี่ครับวันนี้ จะมาเปิดกาชากัน เราเริ่มจากตัวละครก่อนเลยผมเช็คประวัติแป๊บนะ มีอยู่สี่ มีอยู่สี่เนาะ การันตีไม่มีด้วย เริ่มเลย สิบสี่ เอาจริงไม่เคยออกสิบยี่สิบโลมาเป็นปีเลย อ่าขอเซโต้เถอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่มาเร็วเลยวะ ออกอะไรก็ไม่รู้เซโต้ไม่มาตัวเลย สามสิบสี่ โอ้มาแล้วดี สี่สี่ ครึ่งแล้ว ไม่มาครับ เกมนี้แม่งโคตรเกลือ ห้าสิบสี่ ไม่มาวะ เชี่ยมันเอากูลึกอีกแล้วทุกคน เฮ้ย สี่หนึ่ง ห้าสิบสี่ อันนี้ต้องมานะ หกสิบสี่อ่ะ หกสิบสี่ต้องมา เยี่ยไม่มา สี่สอง เซโตส สิบสี่ โอเคโอเคโอเค เจ็ดสิบสี่มันต้องมาแล้ว เหี้ยไม่งเจ็ดสี่ไม่มาเอากูลึกจัด อ่ะอันนี้มาแน่นอนอันนี้การันตีแล้วอันนี้แปดสิบสี่เปิดเลยเลยไปเลย หลุดไม่หลุดอ่ะ แต่ใส่แว่นรอเลย โอ้
フォンテーヌ帝国
ไม่หลุดว่ะ
代理人 Clorinde だ。
โอ้ย
よろしく頼む。代理決闘の依頼ならば、まずは状況について教えてくれ。人間関係についての説明は不要だ。私には関係ない。
ไม่หลุดเว้ย อ่ะ เราจะเอาจนกว่าจะออก สายมาการันตีก็ช่างมึงสิ เฮ้ยสะสมเท่าไหร่วะไม่ได้ดู สิบแล้วนะสิบดูที่สะสมเท่าไหร่ ห้า แปดสิบแปดสิบแปดละ ยี่สิบแปด สามสิบแปด โอ้ไม่เคยมาเร็วอะ เกมนี้ไม่ไม่เคยมาเร็วเลย นะครับสี่สิบแปดเรา ครึ่งทางแล้ว โอ้ไม่ออกจริงนะมันไม่ออกจริงๆผมพูดเลย เลทไม่ง ขี้โกงจัดอะ จ่าจะเอาการันตีอย่างเดียวเลย ห้าสิบแปดเอามึงออกให้กูบ้างกูขอไปเลยบ้าง อายา มวยแล้วเหรอ หกสิบแปดมันต้องออกกันนะ สิบแปดมาปะ มาแล้วใส่ไว้รอเลย โอ้ตึงๆแอป Solution ชื่อถูกป่าวะ สามแล้ว ที่กูตกใจ เอ้าไม่หลุด โอ้ ไม่หลุดไหวน้อง ลึกทุกอัน ลึกเอ้ยลึกทุกตู้แต่ไม่หลุดโอ้ยเสียไปเท่าไหร่ครับเมื่อกี้เราเสียไปเท่าไหร่ ผมมีอยู่ นี่ผมมียี่สิบ ยี่สิบเม็ด มีอยู่แสน สี่พัน สองหมื่นเพชรโดยประมาณรวม ยี่สิบเม็ดก็สามอะสองหมื่นสามได้มั้ง